สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับแหมทำบุญอะไรดีนะในเดือนมีนานี้ก็มาฟังกันไปเพลินๆนะครับนะไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุนะอาจจะเป็นในเรื่องของการทำบุญในเรื่องของมูลนิธิต่างๆนะครับอาจจะช่วยเขาซื้อผักกุ้งผักก๊อตเขาจะเอาตังค์เราไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับแต่มาตรฐานเนี่ยที่การทำบุญเนี่ยบางทีห้าสิบบาทนะหนึ่งร้อยบาทอะไรก็แล้วแต่นะเอาที่เราเนี่ยพอไหวบางคนบอกแหมจานงบน้อยอ่ะถัดไปเขาพูดถึงอะไรในเรื่องของการนะเกี่ยวกับสุขภาพนะจะเป็นเรื่องการร่วมบุญการสร้างโรงพยาบาลนี่ก็ได้นะครับถือว่าน่าสนใจนะครับหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของผู้ป่วยอนาถานี่ก็น่าสนใจนะครับคนเขาไม่มีเงินไม่มีทองนะครับเราเนี่ยช่วยได้นะ แบ่งปันนะครับผมก็ปันเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะจากธุรกิจการงานเนี่ยนะครับเอาไว้ทำในเรื่องของสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลนะถ้าใครชอบแนวนี้ก็จัดไปนะครับสุดท้ายนี่เขาบอกว่าให้กับเด็กนะเออบางคนบอกกูให้เด็กในบ้านได้ไหมเอาได้ไม่มีปัญหานะก็บอกช่วยลูกๆหลานๆนะครับหรือบางทีเนี่ยนะอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของคนที่ด้อยโอกาสคุณอาจจะบอกโอ๊ยไม่ให้ตังค์หรอกแม่งไม่โอเคเขาบอกว่าคุณให้โอกาสให้ความรู้นะบางคนก็ทำคลิปดีๆเนี่ยลงในช่อง YouTube นะลงใน Facebook นะครับคนเขามาเสพคุณเนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นผู้ให้เนี่ยนะย่อมสุขใจกว่าผู้รับผู้รับเนี่ยเขาได้ต่อเนี่ยเขาก็เอาไปสานต่อในชีวิตเขาก็กลับมาให้อีกนะมันก็เป็นวงจรที่สร้างแต่สิ่งดีๆนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ